เมื่อก่อนผมเป็นพนักงานโรงงานทั่วๆไปนะครับพอถึงจุดหนึ่งมันก็รู้สึกเบื่อเบื่อทั้งเรื่องคนเรื่องงานเรื่องอะไรหลายๆอย่างเราก็เลยมองธุรกิจเราก็มีประสบการณ์ด้านนี้ทำชิ้นส่วนยานยนต์มาก่อน เราก็เลยออกมาทำเอง พอเรามาทำเองเราต้องทำตั้งแต่ระดับล่างสุดยันบนสุดก็เลยเจอปัญหาว่าเงินไม่พอในการใช้จ่ายแล้วส่งสินค้าไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เงินเลยแต่ว่าเงินลงทุนเราต้องจ่ายพนักงานจ่ายค่าเช่าค่าไฟค่าน้ำค่าเครื่องจักร ทีนี้พอทำไปสักพักหนึ่งเราก็ได้โอกาสจาก คนที่รู้จักกันคนที่มีเขาก็สนับสนุนเรา ให้เราทำงานพวก Mass Production ซึ่งงานมีจำนวนมันต้องใช้คนใช้เครื่อง ก็เลยมองโอกาสตรงนั้นก็เลยค่อยๆขยับขยายมา อย่างลูกค้าเนี่ย ถ้าเราจริงใจเขาเขาก็จริงใจกับเราอย่างพนักงานก็เหมือนกันเราอยู่กันแบบเหมือนครอบครัวบางวันเขาขยันบางวันเขาขี้เกียจมันก็ต้องเฉลี่ยกันไปเพราะนั้นเราอย่าไปมุ่งหวังอะไรตรงนั้นมากเราแค่ให้อยู่ในครอบครัวให้อยู่ในกรอบอย่าให้ล้ำกรอบมากอะไรเงี้ย ก็ถือว่ามาทดแทนได้ดีแล้วมันสามารถ เครื่องบางตัวผมทำงานได้ ไม่ครอบคลุมนะแต่เครื่องตัวนี้ถ้าสมมติงานตัวไหนมันติดปัญหาก็มาขึ้นตัวนี้อย่างปัจจุบันก็งานส่งไม่ทันก็สามารถ มาเร่งตัวนี้ได้2วันก็วันจันทร์เราก็ส่งได้ ได้ทันตามออเดอร์ลูกค้า อย่าง training เขาก็มาพร้อมกับ ทีมเทคนิคซึ่งติดตั้งเครื่องรวดเร็วก็คือวันแรกติดตั้งวันที่2ก็สอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นสามารถรันเครื่องได้เลย ก็ถือว่าผมมีประสบการณ์ด้านงานแมส จำนวนเยอะๆแล้วก็ราคาถูก ผมว่าถ้ามีก็ลองเข้ามาคุยกันได้ พร้อมที่จะลงทุนให้ นะครับในการเพิ่มเครื่องจักรซึ่งโอต้าเองเขาก็ support ผมอยู่แล้วนะครับ